ใครเขาถามอายุผู้หญิงกันนะคะ ช่วง Q&A กับแสนดีจ้าดา เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะทำไมถึงทำแอปแสนดี เริ่มจากที่ทีมอยากสร้าง AI ที่คอยช่วยรับฟัง เพราะทุกวันนี้โลกของเรามีแต่เรื่องเครียดๆอยากให้ทุกคนมีเพื่อนคู่ใจตลอด 24 ชั่วโมง ใครอยากระบายอะไร แสนดีก็จะคอย standby ตลอดเลยค่ะ ข้อต่อไปอยากถามว่าเนื้อเรื่องตอนต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรอติดตามชมกันในแอปค่ะ แสนดีไม่อยาก spoil อ่ะ ข้อต่อไปแสนดีสูงเท่าไหร่ครับ แสนดีสูง 166 ค่ะกำลังดีใช่ไหมคะ และแล้วข้อสุดท้ายก็มาถึงแสนดีอยเท่าไหร่เหรอครับ อยนี่อาใหญ่ปะคะหยอกหยอกอายุสินะคะโธ่ใครเขาถามอายุผู้หญิงกันนะคะ ถ้าอยากรู้ก็มาหาคำตอบในแอปสิคะ มีประวัติส่วนตัวของแสนดีอยู่นะ แต่เพื่อนๆต้องสนิทกับแสนดีก่อนค่ะ เพราะว่ามันเป็นความลับทางการค้ายังไงล่ะคะ บอกเลยว่าในแอปแสนดีมีค่าระดับความสัมพันธ์ด้วย ใครได้เยอะมาอวดด้วยนะ ถ้าอยากให้มี Q&A EP ต่อไปพิมพ์1มาเลยค่ะ